ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะทะลุอ่าตำบลกร่ำอำเภอแกลง จังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้เรานักเรียนนักเรียนจะแบ่งออกเป็นสองชุดครับนักเรียนว่ายสามชุดคือว่ายน้ำเป็นกับว่ายน้ำพอเป็น กับไม่เป็นเลยครับ อันนี้กลุ่มนักเรียนมีเออสายวิทย์คณิตมหนึ่งมสองมสามแล้วก็เรามา มาดู
ดำน้ำ
ดำน้ำดูธรณีวิทยา
ลงไปแล้วเหรอ
ก็จะมีอะไรบ้าง
ทำไมอ่ะ
คุณคุณด้วยมาทางนี้ครับ
นึกว่าลงไปแล้ว
คะ
อันนี้ของ
เขาให้ลงเป็นชุดเลย
นักเรียนถ้าดูไปตอนนี้เกาะอะไรบริเวณเกาะทะลุเนาะ
เกาะทะลุค่ะ
กอดทะลุ
เราบริเวณรอบๆมันจะเห็นอะไรบ้างครับ
อ๋อที่ที่เขาแนะนำไว้ก็คือมันจะมีพวกปลา
โดยส่วนใหญ่
แล้วก็จะมีปลาการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลาประเภทไหน ปลาการ์ตูน
ค่ะ แล้วก็มีปะการังที่
ปลาสีสีมีไหมเขาเรียกปลาอะไรที่มันสีน้ำเงินคาดเหลือง
อ๋อมีอยู่ค่ะตอนที่ตอนที่เราลงมา
ปลาเสือปลาลายเสือเหรอครับ
ใช่ไหมมองเห็นอยู่เนาะ
ตอนที่เราลงลงมาจากเรือแล้วก็เห็นอยู่
อันนี้นักเรียนกลุ่มที่พอว่ายน้ำแข็ง
เราจะใช่ช่วยเหลือตัวเองได้
ก็จะไป ใส่หน้ากากใส่เขาเรียกอะไรใส่ snorkel
สน็อกเกอร์ครับ
ไปทำในการ
อ่ามาแล้วนะ
อันนี้ใช่ไหมของเรา
ใช่ อันนี้น่าจะไม่เจอ
ใช่
เขามีห่วงยางให้ด้วยเหรอ
อะไร
ค่ะ
มีเอาไว้เกาะครับ เอาแขนหนึ่งเกาะ
นักเรียนนักเรียนส่วนใหญ่เคยมาดำปะการังแบบนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
อาจจะมีบ้างบางคนไหมเคยคนสองรายทั้งราย
ใช่ครับ น่าจะมี
น่าจะมีค่ะ อันนั้นก็จะเป็นผู้ปกครองเคยพามา แต่ว่าในในโครงการเราก็ยังไม่เคยค่ะนี่ก็คือครั้งแรกของทุกคนค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ ครูนิงไหมนะครับอันนี้ครูนิงใช่ไหมอันนี้เอ่อถ้าทางเคยพามาไหม
ไม่ค่ะ
เป็นครั้งแรก อันนี้ก็ได้เกาะเลยนะ
เกาะทะลุ
ใหญ่ไหมเกาะ
ไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่ ถือว่ามันเดินมันเดินไปมาได้ค่ะ
ก็เป็นเกาะเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เป็นหญิงนะ
ใช่
อ่าอาครูคุณนันทาครูอะไรกฎจกร
กดจะก่อน
ครูกชกรค่ะ
วันนี้เอ่อธรณีวิทยาทางธรรมชาติ
เรียกว่าใครสองคนนี่เรียกว่านักเรียนที่ไหน
คุณครูครับนี่คุณครูครับ
นี่นี่คุณครูค่ะ
เป็นไงอากาศสดชื่นเย็นไหม
อันนี้คุณครูนะคะ เหนื่อยค่ะเหนื่อยมาก
เหยียบอะไรบ้าง เหยียบ
ว่ายมาถึงว่ายมา
จากตรงนู้นเลย
เหยียบ
หอยเมน
หอยเม่น
อะไรนะ
หอยมือเสือ
ชัดไหมชัดไหมชัดไหม
กันละปังหาชัดมากค่ะ
ชัดมากค่ะ
ชัดมากเลย
หอยเม่นตัวใหญ่เอ้ยไม่ใช่
อ่า
ไม่อยากไปอ่ะ
หอยมือเสือตัวใหญ่มาก ตัวเท่าเนี้ย
เพราะเพราะว่าตอนแรกแบบคิดว่า
โอ้ขนาดนี้ที่เหรอหอยมือเสือ
คิดว่าแบบอันนี้เขาจะให้ลง
อ้าปากไหมอ้าแบบนี้ไหม
อ้าอยู่
ถามจริงสี
แล้วไปแตะให้มันถูก
แล้วสีสีสวยไหม
สวยสีเขียวดำลาย
คล้ายๆข้างในมันสวยไหม สีน้ำเงินสีอะไรใช่ไหมสีขาวขาวๆ
ใช่ มีกระปังหาด้วย
จริงเหรอ โอ้น่าสนใจมากนะครับ อันนี้ของไปดูของจริงนะครับ ไม่ได้โกหกนะครับ ใครสนใจก็มา
ไปดูไหม
ก็มาที่ที่อะไรนะเกาะ
เกาะทะลุค่ะอำเภอ
กอดทะลุ
น่าสนใจอันนี้เราครั้งแรกนะโครงการนี้บิ๊กเข้มของเรา
แกลงค่ะจังหวัดระยองใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็นักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งอ่าทางนี้
ก็ทางทางนู้นค่ะ
คืออีกกลุ่มหนึ่งก็อ่านักเรียนของเราก็ เดินมามาดู
ครับ
อยากให้เก็บเป็นข้อมูลเผื่อเรา เป็นฐานข้อมูลเผื่อจะเอามาเรียนงานหรือเปล่าอาคุณนุ้ยมา อันนี้นักเรียนก็กลุ่มว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นเนอะเราก็จะ
ก็อยู่ใกล้
ใกล้ๆแล้วก็มีอะไรที่เรียกอะไร
ๆ แนวแนวแนวกั้นนะแนวทุ่นทุ่น
แนวกั้นแนวทุ่นไม่ให้ไปไกลเนาะ
ไม่ให้ออกใช่ครับ
แต่เผอิญตอนนั้นก็จะมีไอ้ดำๆนั่นก็เรียกอะไรนะ
มันเป็นทุ่นแนวปะการังมากกว่าครับ
อ๋อ
ว่าตรงนี้เป็นเขตที่มีปะการังห้ามเรือขับเข้ามา
อืม
ประมาณนี้
แต่ว่าตรงนี้เด็กสามารถมองดูได้เนาะ
ดูได้ครับ
ไอ้ดำๆมันคือปะการัง
ใช่ดำๆนั่นคือแนวปะการังหมดเลย
แต่ตอนนี้เด็กก็ไม่กล้าลงมากก็พออยู่เรือนี้พอมองเห็นนะครับ
ครับ
เราก็สามารถจะดูแลนักเรียนนะครับเดี๋ยวเราก็มาร้อยร้อยสิบ
ร้อยสิบสี่คนร้อยสิบกว่าคน
อ ร้อยสิบคนครูมาสิบเอ็ดคนเป็นร้อยเอ็ดคนนักเรียนขาดไปสี่คนวันนี้ก็
ครับ
วันนี้ที่สี่ที่แปดเมษาหกสี่ครับ ก็อากาศเมื่อคืนนี้ฝนตกเมื่อวานนี้ฝนตกสามบ่ายสามตอนนี้วันนี้ก็โปร่งตอนเช้าขึ้นขึ้นเรือมาจากบริเวณนี้เขาเรียกว่าอ่าวอ่าวอ่าวมะขามป้อม ครับอำเภอกำตำบลกำอำเภอแกลงมาประมาณสี่ห้านาทีเอ่อนักเรียนกินข้าวแต่เช้ามาถึงก็ประมาณเกือบขึ้นเรือก็เที่ยงท้องว่างอาจจะบางคนเมื่อกี้ผ่านมาก็อ้วกบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่อ้วกลงทะเล แต่ถ้าอ้วกใส่ถังขยะนะครับ เรือก็เก็บก็ตอนนี้ก็พอสดชื่นโค้งขึ้นมาก็รู้สึกจะโอเคแล้วครับครูเราครับ ตอนนี้ก็ล่าเริงแจ่มใสครับครับทุกคนก็แบบครูสาวๆมาทั้งนั้นครับมีครูหนุ่มอยู่สองคนนะครับ
อืม
อ่าเป็นไงบ้างอากาศสดชื่นไหมดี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 ไหม
ดีค่ะ
อ่าโอเคครับ
ดีมากค่ะ
ดีไหมเป็นไรกันเนี่ย
ล่าเริงค่ะ
ล่าเริงแจ่มใสครับ
เจอกล้องเจอกล้องไง
อ่าเฮฮาปาร์ตี้หน่อยเฮฮาปาร์ตี้หน่อยเฮฮาปาร์ตี้หน่อยวันนั้นเราก็มา
ไหน
อาอยู่นิ่มก็ได้ครับโอเคครับก็ขอบคุณมากขอบคุณทะเลที่ให้หนุ่มๆสาวๆคุณครูนักเรียนพากันมาสดชื่นคล้ายๆเอ่อหลังจากส่งปพความเครียดก็หายไปนะครับยัง
ยังยังยัง
ยังมีอะไรอีกเหรอความสดใสก็ก็ตามมานะครับ แต่แต่ช่วงนี้ร้อนมาก ร้อนตับแลบครับ ออกจะมาเต้นได้ วันนี้ก็มีรถ <laughs> เอาเต้นกับตับแลบครับ
เสิร์ช
เอามีฮาครับมีฮา
เอาตับเอามาเต้นหน่อยเร็วตับเต้นหน่อย
เอาตับ ครับนี่ครับคำว่าเกาะทะลุเขียนยังไงครับเกาะทะลุเขียนยังไง
เกาะ
C O H E H A L U เกาะทะลุ
โอ เกาะทะลุ
ถ้าทะลุแปลว่าชื่อนะเกาะคือภาษาอังกฤษคือ island คือทะลุ island นะครับเกาะในลงในเอ่อประเทศไทยใช้ทับศัพท์ว่าเกาะก็คือ island นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกคนทุกส่วนที่พานักเรียนมาเที่ยวแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะวันนี้ที่ 8 เมษายน64ครับอ่าคุณครู ตากล้องครับอ่าครูตากล้องชื่อครูอะไรครับ
ครูซับอนันต์ครับผม
ครูสาบรานวันนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกเป็นยังไงบ้างเดินทาง
นี้ก็รู้สึกดีครับ หลังจากลงจากเรือมาแล้วก็
อ่ะมายืนนะครับมายืนนะครับมายืนครับยืนประกอบฉากที่ถ่ายรูปหน่อยครับ อ่ามาทางนี้ครับเนี่ยเห็นเกาะทะลุเลยครับเนี่ยเนี่ยโอเคครับ
รู้สึก enjoy รู้สึก รู้สึกว่าเด็กๆได้ลงมือทำจริง ๆ ได้มาดูแบบของจริงครับ
อืม
ซึ่งเราเราเคยดูแต่ แต่เหมือนครูจะเคยดูแต่ว่าเด็กยังไม่เคยดูอย่างเงี้ย
เอามาเลยครับมาเอาเนี้ยเอาเอาท่านี้มาด้วยครับ
ก็เลยแบบว่า
อ่า อ่าหอบมาด้วยหอบมาด้วยมันจะประกอบฉากสวยมากครับ <laughs> ประกอบฉากหอบมาด้วยหอบพลุงพลังสวยมากหอบพลุงพลังนั่นแหละสวยมากครับ โอเคครับอ่าวันนี้ก็ขอคำหนึ่งคำครับพูดครับ
เด็ดมาก
อ่าขอหนึ่งคำ
สองคำ เด็ดมาก
ครับ
เด็ดสุด
อ่า เออเลิศสุด
ลูกค่ะเยี่ยมมาก
ลุก เยี่ยม
ยอดเยี่ยม
ครับ
ที่สุด
หอยใหญ่มากหอยลาย
เอ่ออะไรนะ หอยใหญ่
หอยลาย
หหอยลายอ่าครับอยู่นี่นะครับ ขอข้างหลังเป็น background ครับ background เห็นเขาว่าท้าอะไรรู้นะทะลุเก่งมากหนึ่งสอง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 เอาโดดหนึ่งสองครับ.